สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Astrology Miracle หรือมหัศจรรย์ศาสตร์แห่งดวงดาวโดยกัญญพัฒน์ คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามความหมายการโคจรของดวงดาว ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณและนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้ เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างมีสติค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงาน เนื่องจากอิทธิพลของดาว3ดวงคือ 1. ดาวพระพุธ เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุน และเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุ โคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะ ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข และช่วงปลายเดือนจะโคจรเข้าสู่เรือนภพอริ 2. ดาวพระพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ และเรือนภพกัมมะ โคจรพักองศาเข้าสู่เรือนภพปัตตนิ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และช่วงกลางเดือนจะโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะ ได้ตำแหน่งเป็นนิจและเกษตรสลับเรือนกับดาวพระเสาร์ 3. ดาวพระอาทิตย์ เป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะ โคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะ ได้ตำแหน่งเป็นนิจและช่วงกลางเดือนจะโคจรเข้าสู่เรือนภพอริ จึงส่งผลให้เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดมาก่อนค่ะ ซึ่งเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะกลายเป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่าน หรือท่านมีโอกาสริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงก็จะเต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรค แต่จะเป็นการเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และสำเร็จได้ในอนาคตค่ะ ด้วยลักษณะของชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นคนเก่ง มีความสามารถ มองโลกในแง่ดี สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้เร็ว ถึงแม้จะมีความเหนื่อยหน่าย แอบหวั่นไหว แอบจุกจิกวุ่นวายใจอยู่ลึกๆ แต่ท่านก็จะไม่แสดงออก ไม่เสียเวลาจิตตกนานจนเกินไป กลับกัน ท่านมองโลกในแง่ดี มองชีวิตตามความเป็นจริง ว่าไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่ามันจะยุ่งยากวุ่นวาย อุปสรรคจะเยอะขนาดไหน ท่านก็พร้อมที่จะเรียนรู้และรับมือ เพื่อที่จะอยู่กับมันให้ได้ และสุดท้ายท่านก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นจากความสามารถของท่านค่ะ หากไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานประจำ ก็อาจเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรืออาจเป็นงานเสริม งานพิเศษ จ็อบระยะสั้น จากการแนะนำของเพื่อนฝูง เพื่อสร้างช่องทางการหารายได้เพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่มีลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารของท่านจะดี จะช่วยเหลือท่านในการงานหรือในธุรกิจได้มาก เป็นสมอง เป็นแขน เป็นขาให้ท่านได้ ท่านจะได้ลูกน้องบริวารที่เป็นคนดี เป็นคนเก่งมาร่วมงานค่ะ บางท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่แบบไม่เปิดเผยนะคะ และในบางท่านอาจได้ลูกน้องหรือบริวารที่เป็นเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยงานท่านได้ด้วยค่ะ ส่วนท่านที่ยังว่างงานอยู่กำลังหางานอยู่ ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสสูงที่ท่านจะได้งานนะคะ ซึ่งอาจเป็นงานที่ท่านเคยสมัครไปนานแล้ว แต่เพิ่งจะได้รับการติดต่อมาในช่วงนี้ก็เป็นได้ค่ะ หากท่านใดไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือริเริ่มในเรื่องของการงาน ก็อาจเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย ท่านมีโอกาสต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยแบบกระทันหัน หรือท่านมีโอกาสที่จะได้บ้าน ได้ที่ดิน ได้ยวดยานพาหนะเพิ่มค่ะ หรือในบางท่านอาจมีจิตใจไปผูกพันกับการดูแลทรัพย์สิน ข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน ยวดยานพาหนะ คิดถึงบ้าน คิดถึงลูกหลานญาติพี่น้อง อยากกลับบ้านไปหาพ่อแม่ก็ได้ค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานในลักษณะงานที่ปรึกษา งานด้านการแก้ไขปัญหา งานที่ต้องทำแทนผู้อื่น งานด้านสังคมสงเคราะห์ ท่านจะประสบความสำเร็จค่ะ ท่านมีโอกาสถูกเอารัดเอาเปรียบในด้านผลงาน ผลประโยชน์ ผลกำไร ขอให้ท่านมีความละเอียดรอบคอบและระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภ ด้วยอิทธิพลของดาวการงานคือ ดาวพระพฤหัสบดี และดาวการเงิน ดาวโชคลาภ คือดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริ และเรือนภพลาภะ โคจรพักองศาเข้าสู่เรือนภพกัมมะ และสถิตไปจนถึงวันที่ 27 ธันวาคม 2563 ดาวทั้งสองดวงนี้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมิถุน เรื่องการเงินและโชคลาภของท่าน จะสัมพันธ์กับเรื่องการงานค่ะ ทั้งงานประจำ งานเสริม หรือการทำธุรกิจ การเงินของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดี สถานะยังมีความมั่นคง แต่ด้วยดวงดาวโคจรพักองศาแปลว่าเดินถอยหลัง จึงทำให้การเงินจะไม่หวือหวาเหมือนที่ผ่านมาค่ะ หากท่านขยันขันแข็ง ทำงานเต็มที่เต็มกำลัง ก็ยังคงมีช่องทางการสร้างเงินสร้างรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ หรือบางท่านที่พื้นชะตาเดิม ดาวพระอังคารอยู่ในภพที่ดี ท่านก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากงานเสริมหรือธุรกิจใหม่ของท่านค่ะ ท่านจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน หรือได้รับความโชคดีมีชื่อเสียงจากผู้ที่มีอายุน้อยกว่าท่าน มีความอาวุโสน้อยกว่าท่าน หรือจากลูกหลานลูกน้องบริวารมาสู่ท่าน ซึ่งถือว่าเป็นโชคลาภอย่างหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นทรัพย์สินเงินทองเพียงอย่างเดียวค่ะ ท่านมีโอกาสได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้า อาจเป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในวงตระกูล อาจเป็นหลานๆ หรือตัวท่านเองมีโอกาสได้บุตรค่ะ หากท่านใดที่ยังไม่พร้อมก็ขอให้ป้องกันให้ถูกวิธีนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพ ข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านมีโอกาสเจ็บป่วยอันเกิดมาจากงาน ความเครียด หรือการพักผ่อนน้อยค่ะ ขอให้ท่านระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ตับ ม้าม ถุงน้ำดี การเป็นหนอง เป็นแผลผุพอง โรคเกี่ยวกับกระดูก ปวดข้อ ปวดฟัน ปวดคอ บ่าไหล่ หลัง และโรคเรื้อรังที่เป็นมานานแล้วยังไม่หาย ระบบที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศ หรือโรคจากเพศสัมพันธ์ค่ะ ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องการขับขี่ยานพาหนะ อย่าประมาท เพราะมีโอกาสเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมยานพาหนะด้วยค่ะ ให้ท่านระวังเรื่องการเดิน การวิ่ง โดยประมาท เพราะมีโอกาสลื่นหกล้มสะดุดได้ค่ะ สำหรับบางท่าน มีโอกาส มีปัญหาหรือบาดหมางใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หรือผู้มีอิทธิพลต่อธุรกิจการงานของท่าน หรือผู้คนรอบข้างตัวท่าน ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องความมั่นใจ ความเชื่อมั่นในตนเองที่สูงจนเกินไป สูงจนไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ซึ่งอาจจะทำให้ท่านมีปัญหา เกิดความขัดแย้งทางความคิด และเรื่องราวอาจจะบานปลายได้ค่ะ ขอให้ท่านควบคุมอารมณ์และคำพูดของท่านไว้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างจังหวัด กับญาติพี่น้องกับบุตรหลาน หรือลูกน้องบริวารแบบฉับพลันทันด่วนด้วยค่ะ สำหรับเรื่องความรัก ด้วยอิทธิพลของดาวทั้ง4ดวงคือ 1. ดาวพระพุธ ที่เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุน ดังที่กล่าวไปแล้วในตอนต้นคลิป 2. ดาวพระพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนภพคู่ครอง หุ้นส่วน และการงาน ดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิป 3. ดาวพระศุกร์ ดาวเจ้าเรือนภพปุตตะ และเรือนภพวินาศ โคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นนิจ อุดมเกณฑ์ นรราศี และช่วงกลางเดือนจะโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะ และ 4. ดาวพระเสาร์ ดาวเจ้าเรือนภพมรณะ โคจรพักองศาเข้าสู่เรือนภพปัตตนิ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวพระพฤหัสบดี การโคจรของดาวทั้ง4ดวง ส่งผลให้ความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน คนโสด ท่านมีโอกาสพบเจอคนถูกใจในสถานที่ทำงาน ในสายงาน หรือกิจกรรมที่ต้องติดต่อประสานงานกัน ซึ่งเป็นการพบเจอกันแบบไม่คาดคิดมาก่อนค่ะ เจอกันโดยบังเอิญ ซึ่งจะเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือมีบุคลิกลักษณะดูเป็นผู้ใหญ่ อยู่แดนไกลต่างถิ่นต่างจังหวัด หรือต่างชาติต่างศาสนา เป็นผู้มีความรู้มีการศึกษา และอาจเป็นคนที่เคยผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้ว หรืออาจเป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือช่วยชีวิต งานด้านสังคมสงเคราะห์ ซึ่งเขาหรือเธอผู้นี้ถือได้ว่าเป็นคู่บุพเพสันนิวาสคู่แท้คู่ซื่อสัตย์เลยก็ว่าได้ค่ะ หรือหากท่านเจอคนคนนี้มาแล้ว และเริ่มคบหาดูใจกันตั้งแต่ช่วงกลางปีเป็นต้นมา ก็จะเป็นการคบหากันแบบเงียบๆ ยังไม่เปิดเผยให้คนรอบข้างรู้มากนัก สำหรับคนโสดบางท่าน ก็อาจจะมีคนรักเก่าหวนกลับมา ที่เคยจบความสัมพันธ์กันไปแล้วก่อนหน้านี้ กลับมาขอคืนดีท่านอีกครั้ง หากคนโสดชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใด พบรักทั้งคนใหม่และคนเก่าก็กลับมาในช่วงระยะเวลานี้ ก็ขอให้ท่านคิดพิจารณาไต่ตรองให้ถี่ถ้วนค่ะ เพราะคู่ชีวิตคือบุคคลที่ต้องอยู่กับเราใช้ชีวิตร่วมกันไปในระยะยาว เป็นเสมือนคนคนเดียวกัน ดังนั้นการตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านใช้สติและเหตุผลอยู่เหนืออารมณ์และความรู้สึกนะคะ และบางท่านที่เพิ่งคบหากันเมื่อไม่นานมานี้ แต่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผย ท่านใดที่อยู่ในสถานะนี้ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้บุตรนะคะ หากท่านยังไม่พร้อมก็ขอให้ป้องกันให้ถูกวิธีค่ะ สำหรับคนมีคู่มีครอบครัว ท่านมีโอกาสริเริ่มทำธุรกิจกิจการ หรืองานใหม่ๆร่วมกับคนรักคู่ครอง หรือท่านอาจได้ลูกน้องบริวารที่เป็นเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยงานค่ะ บางท่านมีโอกาสมีปากเสียงหรือผิดใจกับคนรักของท่าน ในบางท่านที่พื้นดวงเดิม ดาวคู่ครองอยู่ในภพที่เสียหาย ก็อาจมีอันต้องเลิกราหย่าร้างกันได้ค่ะ ดังนั้นขอให้ประคับประคองกันไปให้ถึงที่สุด มีอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ท่านมีโอกาสที่คนรักของท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยบางประการ หรือท่านอาจต้องห่างไกลกับคนรักในช่วงนี้ อาจจะด้วยภาระหน้าที่การงานก็เป็นได้ค่ะ และในบางท่านมีโอกาสได้บุตรหลานเพิ่มเข้ามาในวงตระกูลด้วยค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านค่ะ ก่อนจากกันไปหากคลิปนี้ถูกใจท่าน ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Astrology Miracle หรือมหัศจรรย์ศาสตร์แห่งดวงดาวโดยกัญญพัฒน์ พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ